มหินทราอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่าน มาชมนะครับรถแทรกเตอร์มหินทรา หกศูนย์หกห้า หกสิบห้า แรงม้าคันนี้นะ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมา ชมชุด ใบมีดดันดินหน้าของนาซาที่ประกอบเข้ากับตัวรถมหินทรา หกสิบห้า แรงม้าคันนี้นะครับวันนี้ก็ไม่ได้มาลงรายละเอียดสเปคตัวรถเนาะนะครับจะพามาดู งานนะครับชิ้นงานใบมีดดันดินหน้าที่ประกอบเข้ากับตัวรถ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใบมีดตัวนี้นะครับเมื่อประกอบเข้ากับตัวรถแล้วมันจะน่าใช้ขนาดไหนเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดจุดยึดน็อตเลยแล้วกันนะครับจุดยึดน็อตนะครับพนมมาน้ำนะครับฝั่งด้านซ้ายและขวาเนี่ย นะครับมันจะมี จุดยึดน็อตอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับแทรกเตอร์มหินทรานี้เนาะ นะครับน็อตเนี่ยน่าจะประมาณหกหนนะครับ จุดที่ยึดค้างหมูของตัวรถนะมันจะเป็นจุดนี้ นะครับจากน็อตสี่ตัวตรงนี้นะครับมามาถึงน็อตตัวนี้นะครับจะมีน็อตทั้งหมดอยู่ แปดตัวโอ้โหจะเยอะอะไรขนาดนี้นะครับก็คือยึดค้างหมูด้านหน้าสี่ตัวแล้วก็ด้านหลังอีกสี่ตัวเนาะค้างหมูของตัวรถก็จะมายึดที่เสื้อเครื่องยนต์อีกทีหนึ่ง นะครับผม เพื่อความแข็งแรงเนาะ นะครับ พนมม้าน้ำนะครับ ด้านล่างก็จะยึดเข้ากับคานดันดินด้านบนเนาะเป็นลักษณะนี้ ทอดยาวไปด้านหลังนะครับแล้วก็จุดนี้ก็จะมีน็อตยึดอีกสี่ตัวนะ
ที่ยึดเข้ากับเสื้อคลัตช์ของตัวรถ
งานดันดินนะครับผมงานปรับระดับหน้าดินงานดันดินไม่ว่าจะเป็นพวกดันตอนะครับ ล้มกองดินนะครับรถสิบล้อรถหกล้อนี่ก็ มั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับว่า ชุดใบมีดตัวนี้มันจะแข็งแรงนะครับเพราะว่าจุดยึดน็อตมันเยอะเสลือเกิน นะครับนี่เห็นไหม อ่าสวยนะนะครับ จุดยึดน็อตเนี่ยข้างละประมาณสิบกว่าตัวได้นะ พนมมาน้ำตัวนี้แปดเนาะด้านหน้าอีกสองเป็นสิบ นะครับแล้วก็
น็อตยึดเสื้อคลัตช์อีกสี่เป็นสิบสี่ตัวนะ
เหลือกินเหลือใช้ นะครับเหลือกินเหลือใช้นะครับผมส่วนคานด้านล่างนะครับเหล็กหนาพิเศษนะ รอยเชื่อมสวยนะครับรับแรงกระแทกรับงานดันได้ได้ดีนะนะครับ ด้านหน้าก็ติด หน้ากากมาให้เรียบร้อยนะครับอืมมันก็ดูหล่อขึ้นนะเนาะ อืมมันก็ดูหล่อขึ้นนะครับเสริมเวทหน้าเข้ามาด้วยนะครับนี่ เสริมเวทหน้าเข้ามาด้วยนะครับนี่สี่ก้อนนะก้อนละประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับ ถ่วงหน้าไว้นะครับเพิ่มการยึดเกาะนะครับผม เพิ่มการตะกุยนะครับของล้อหน้านะครับ ใบมีดดันดินหน้านะครับเจ็ดฟุตเนาะ เจ็ดฟุตนะครับคมใบมีดก็เป็นคมใบมีดเก้ารูทั่วไปนะครับนี่ เก้ารูทั่วไปนะอ่าตัวนี้ นะครับ อ่ามาดูพนมมาน้ำฝั่งด้านซ้ายของตัวรถนะครับ ลักษณะการยึดน็อตก็เหมือนกันเลยนะครับผมก็คือยึด อ่าน็อตยึดคางหมูนะครับแปดตัวเหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับยึดติดกับอ่าไอ้กาดตัวที่อยู่ด้านหน้าตัวเนี้ยเชื่อมกับพนมมาน้ำฝั่งด้านขวาเนาะจะมีน็อตยึดอีกสองตัว นะครับผมเป็นน็อตตัวใหญ่ส่วนด้านบนนี้ก็อ่า ยึดด้วยน็อตหัวผ่าน่าจะประมาณ นิ้วครึ่งนะไม่นิ้วครึ่งก็นิ้วหกอ่ะนะครับประมาณนี้อ่านะครับ ฝั่งด้าน ล่างก็จะประมาณนี้ นะครับ ทอดยาวไปด้านหลัง นู่น นะครับยึดเข้ากับเสื้อเพลาหลังนะ อ่ายึดเข้ากับเสื้อเพลาหลังนะครับ ด้านนี้ก็นี่มีน็อตยึดให้ด้วยนะครับ น็อตยึดเยอะมากนะครับผมน็อตยึดอ่าพนมมาน้ำแล้วก็ชุดดันดินด้านล่างเนี่ย คือ น่าจะยี่สิบ ยี่สิบกว่าตัวนะครับเกือบสามสิบตัวเลยนะ อ่าตำแหน่งยึดน็อตเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่า ชุดใบมีดดันดินหน้าของของเราเนี่ยนะครับของนาซาเนี่ย ที่เขาเอามา ออกแบบแล้วก็ติดตั้งกับรถมหินทรา ในซีรีส์ หกพัน เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว หกสิบห้า แรงแล้วก็ เจ็ดสิบห้า แรงเนาะ นะครับมันแข็งแรงแน่นอนนะครับเหล็กที่ใช้ก็เป็นเหล็กเกรดพิเศษนะครับ แข็งแรงนะครับรองรับการกระแทกการดันของชุดใบมีดได้สบายนะครับไม่แตกไม่หักเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังยึดเข้ากับเสื้อเพลาหลังนะ นี่ นี่นะครับยึดเข้ากับเสื้อเพลาหลัง นี่เป็นลักษณะนี้เลยนะครับผม ให้ดูชัดก่อนนี่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ นี่ ให้คุณลูกค้ามั่นใจได้นะครับ เรื่องคุณภาพของสินค้าเนาะนะครับ อ๋อผม มาสะดุดเฟืองท้ายตัวนี้นะครับผมเฟืองท้ายของมหินทรารุ่นหกศูนย์หกห้าแล้วก็หกศูนย์เจ็ดห้านี่นะ หกสิบห้า เจ็ดสิบห้าแรงเนี่ยมันเป็น body ตัวเดียวกันนะครับคือถ้าดูในในกล้องเนี่ยมันจะดูเล็กๆใช่ไหม นะครับเฟืองท้ายตัวเนี้ยนะครับแต่ตัวจริงมันใหญ่มากนะ ใหญ่ขนาดไหนมันใกล้ๆเคียงกับรถไถฟอร์ดรุ่นเก่าอะครับ ฟอร์ดอ่าฟอร์ดห้าพัน หกพันหกอะรุ่นเก่าอะคือมันใหญ่ใกล้ๆเคียงกับตัวนั้นเลย นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบรถแทรกเตอร์ที่อ่าท่อนนะครับท่อนเกียร์ท่อนเฟืองท้ายใหญ่ๆเนี่ย มันตอบโจทย์นะรถรถรถมหินทราตัวหกห้าเจ็ดห้าเนี้ย คือมันใหญ่มากนะครับผมดูในกล้องมาอาจจะดูเล็กๆแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมได้มาดูตัวจริงแล้วคือจะบอกได้เลยว่ามันใหญ่ใหญ่จริงๆนะครับมันใกล้ๆเคียงกับเฟืองท้ายรถไถฟอร์ดนะครับผมถ้ามองภาพออกเนาะ นะครับอ่าถ้าถ้าจะเปรียบเทียบให้ลูกค้าอ่าให้ลูกให้ลูกค้ามองภาพออกก็ มันจะใกล้ๆเคียงกับเฟืองท้ายรถไถฟอร์ดนะขนาดความโตของมันนะ <laughs> มันจะแข็งแรงแน่นอนล่ะผมว่าเนี่ย นะครับดูจากอ่า รูปลักษณ์ภายนอกของมันเนาะแล้วก็เงื่อนไขการรับประกันนะครับ ตัวรถตั้ง สี่ ปีเนี่ยนะครับ รับประกัน ระบบส่งกำลังนะ สี่ ปีหรือ สามพัน ชั่วโมงเนาะ นะครับผมก็ การันตีคุณภาพของรถแทรกเตอร์ได้อีกหนึ่งระดับนะครับผม สำหรับรถแทรกเตอร์นะครับ mahindra ซีรีส์ หกพัน นะ หกสิบห้า แรงคันนี้ราคาก็อยู่ที่ แปดแสนหกหมื่น บาทนะครับท่านผู้ชม แปดแสนหกหมื่น บาทนะโปรโมชั่นของเราคือแถมฟรีชุดใบมีดดันดินหน้าให้หนึ่งชิ้นนะครับ แปดแสนหกหมื่น บาทก็คือคุณลูกค้าจะได้ ชุดใบมีดดันดินหน้านะครับ เพิ่มอีกหนึ่งชุดนั่นเองนะครับ โปรโมชั่นเริ่มต้นดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเงินที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ส่งงวดรายปีที่ หนึ่งแสนหกหมื่น เศษๆนี่แหละ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน เศษๆนี่แหละต่อปีนะครับ ผ่อนกันยาวๆที่หกปีนะ อ่ากับ leasing ของเรานะครับผม สำหรับลูกค้านะครับท่านไหนที่ต้องการสอบถาม ข้อมูลแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะสามารถสอบถามเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ทางฝ่ายขายของเราได้ที่นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ นะมหินทราอำเภอศรีบุญเรืองนะครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เงินดาวไม่พอนะครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ โทรมาหาเรานะครับผมแล้วก็เรา พร้อมรับฟังนะครับผมปัญหาของท่านนะครับเรื่องเงินดาวเนาะ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม